ไปพี่น้องไอ้บ้านนี้ ฮอดโคราชแล้ว หาเติมน้ำเมือกน้ำมันก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย มีแนวสดฮ้อนๆอยู่บ่แหบคอแท้ อืมลวกคอจักบาทก็นะพี่น้องเอ้ย อ่ะแล้วเซินสลาลาแล้ววะ เติมน้ำมันแล้วพี่น้องเอ้ย ซุปปื้อซุปปื้อ อืม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมเอาเต็มถังก็ไม่
บีเจ็ดเต็มถังครับ
ครับผมดีเซลเต็มถัง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ อึบ เติมน้ำมันก่อน มันก็ยังอยู่พี่น้องเลยเนาะยังหลายเติบอยู่แต่เขาเติมไว้ซื้อ ยังเหลือห้าขีด ประหยัดอีหลีพี่น้องเติมแต่ขาเข้า พันกว่าบาทยังบ่เบิดอยู่เนาะ อ๋อ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเสียงก็บ่ค่อยดีปานใด เสียงก็แหบๆพี่น้องเอ้ย หาสดร้อนๆจักบาทก็น่าผู้มันไฟเหลืองๆผู้ สิมีอยู่ดอกเนาะ บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ย ปวดหัวปวดหยังก็ไข้นี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันเสียง เสียงมันบ่มีเนาะ กินยาเข้าไปทั้งกินทั้งซักพี่น้องเอ้ยก็ไข้นี่ มีปั๊มปอตอทออยู่ อันน่ะ โคราชพี่น้องเอ้ยแต่บ่ฮู้ว่าอยู่ส่วนใดนี่ ของโคราชเนาะ หาเงินจ่ายก่อนพี่น้อง เท่าไหร่พันห้าสี่สิบ
ห้าสี่สิบครับ
ครับผมสแกนเอาได้บ่ พันห้าสี่สิบ พันห้าพี่น้องเนาะ พันห้านี่เตรียมทางฮอดแน่นอนบัดนี้นะ รวมรวมๆแล้วนี่เขาเติม อันน่ะมามาไทยนี่ สามพันกว่าบาทนึงเลยพี่น้องเอ้ยสามพันกว่าบาทนี่ไปกลับได้เสยเนาะ โอ้ โอเคขอบคุณครับผม เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยโอนเอาเนาะ พันห้าร้อยสี่สิบบาท พี่น้องเอ้ย ขาเข้ากะ ทั้งประตูนเติม ประตูนกับ ไผก็เติมมื้อน่ะบ่บุญบ่บ่ลี่บ่
อืม
รวมกัน พันเอ็ดพี่น้องเอ้ย มาตอน ตอนมาอยู่บ่เตียงเติมอยู่มุกดาหารนั่นก็พันเดียว รวมๆแล้วก็ สามพัน กว่าบาทฮอดบ้านได้เลยพี่น้องเอ้ย ไปกลับเนาะ ก็ถือว่าประหยัดอยู่พี่น้องเอ้ย เออ เฮาสิกินหยังล่ะบัดนี้ มีหยังแหน่พี่น้องเอ้ยแนวกิน หิวอยู่บ่บ่บุญ
กินได้อีกอยู่
กินได้
กินอีกพี่น้องเอ้ย
กินให้นอนเดี๋ยว
อ่า กินอย่างเดียวเลยมื้อนี้
กินได้อีกอยู่ใช่
มีหยังกินอย่างเดียวเลยมื้อนี้
โอ้
อ่าต้อง
โห
แมวกิน
ลูกพี่ใหญ่กินก้อนแล้วพี่น้องเอ้ย มันปิดไปแล้วตัวนี่
ฮะ นี่โกเด้งมาเนี่ย
โอ้
ขาหมูก็มี ขาหมูก็มีอ่ะ
เอาบ่บุญได้มักขาหมูเนาะ พี่น้องเอ้ยไปไปอย่าหิว
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
ลงไปกินข้าวก่อน น้องหมูหิวอยู่บ่น้องหมู นี่หิวแล้วบาดนี้ ไปฉันลงไปกินพี่น้องเอ้ย
เข้าห้องน้ำข้างในกัน
อ่า
ประธาน เป็นไงประธาน ประธานนอกพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนชื่อ
ใส่เบิ่งดู สบายดีเด้อเบิดทุกผู้ทุกคน
เนาะอ่ะ
อ่าสบายดีน้องหมู
สบายดี
เป็นอะไรประธาน
พี่น้องเอ้ย
ประธานปุ้ง
ประธานนอก
นอกแล้วประธานนอกแล้ว
นอกแบบบ่ฟื้นเลย
เอาละ บ่จะเจอได้ฉัน สักก้นบ่ประธาน
ทักบ่ เมื่อนี่เฮาสิไปนอนไสเด้บัดนี้เนาะ
จักพี่น้องเลย
อยากใกล้ลูกใกล้เมียเลยพี่น้องเอ้ย
กด เอฟ ซี กับคอมเมนต์หลายหลายบ่ให้ บ่ฟ้าวให้เขากระดูกไก่เมียเด้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ติดไปมาให้ยาก
แม่
เฮานี่แน่นอนอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยเข้าไปนี่ต้องจะ กอดลูกกอดเต้าเนาะ
กอดลูก แม่น
อันตรายตอนนั้นเด็กน้อยให้อันตราย
เฮ็ดจั่งใด
เพราะว่าเพิ่นว่าบ่ได้ต่างกับโควิดได้นี่โรคครับติดตัวนี้กัน
อืม
อ่า
น้องมันนั่นเนาะประมาณนั้นก็ได้
แม่นแบบเดียวกันนั่นแหละ
น้องโควิด
เลย
ก็ยังไข้กว่าโควิดอยู่ โควิดนี่มันโดน
อืม อันนี้ก็บ่แน่แหละเจ้ารักษาบ่นั่นก็โดนคือกัน
จังหวะ
อืม ไปใส่พี่น้องเลย
ไปลง
เป็นอะไรไหวอยู่บ่แต่ละคู่แต่ละคน
อ้าวจังไดก็ลงไป
อืม
ของน้ำของในกัน
กึกกากกึกกากอยู่พี่น้องไป โอ้ย
โอ้ย
มาพี่น้องเลย มากินมาอิหยังนี่ข้าวขาหมูบ่ สวัสดีครับผม ข้าวขาหมูบ่
จ้ะ
แซ่บอยู่บ่
ปานกลาง
ปานกลาง เอาให้นี่เอาให้นี่ถ้วยหนึ่ง
เอาเอาเป็นกับราดข้าวจ้ะ
ราดข้าวได้ก็ได้เอาเอาบ่มันเด้อ
เอาบ่มันเนื้อล้วนเนาะ
จ้า แพ้แพ้เอาแพ้เอาน้ำบ่ เอาบ่ข้าวขาหมู บ่เอา ขามัวบ่ เอา บ่เรียบ่เอาหยัง
มีเส้นมีบ่
มีมีก็มีนี่เด้
มีขาวมีบ่ มีถั่วหนึ่งครับพร้อมในชุด มีขาวเด้อ ข้าวขาหมู
ลองเบิ่งก่อนอันนี้นี่อยู่ไสครับนี่
เขตจังหวัด
อยู่ตลาดแคค่ะ
อันจังหวัดหยังครับ
โคราชค่ะ
โคราชเนาะ ยังอยู่โคราชอยู่พี่น้องยังบ่ฮอดไสอยู่
หมูวิทย์เนาะ
เอ้ยเนาะ
มันมันหลับแผลแล้วมันก็หนี
ฮะ
เจ็ด
เอ้าใช่ไหมค่าผู้รับแต่ที่ฮู้อยู่บ่บัดนี้ ข้อยเอาบ่มันเด้อ เอาเนื้อล้วน สดร้อนๆลวกปากก่อนพี่น้องเอ้ยเสียงบ่ค่อยมีล่ะ อืม ลูกชิ้น ลูกชิ้นว่ะ ลูกชิ้นหมูเด้งเนื้อเด้งปลาเป็นแต่แซ่บแต่นัวแท้พี่น้องเอ้ย เด้งดึงเด้งดึงว่าซั่น ปลาพี่น้องเอ้ย เป็นแต่แซ่บอีหลีนี่
ก๋วยเตี๋ยวด้วยเหรอคะ
ครับผมเอาอันเอานี่สองสองจาน นั่นไม่ค่าผู้รับกะ ไปจ้อย ใช้น้ำจิ้มน้ำใช้แบบ
ปุ๊บเนี่ย
อันนี้แบบอันนี้บ่แม่นเนาะ อันนั้นก๋วยเตี๋ยวไปเอาหยังแน่น้องโม่เอาหยังมาสั่งเอาเด้อ อ่าก๋วยเตี๋ยวเส้นหยังก็เมื่อกี้นี่เส้นมีขาวเลยเนาะ
อืมก๋วยเตี๋ยวก็ได้
ก๋วยเตี๋ยวสั่งเอาด้วยล่ะ
มีขาวหมูหรือเนื้อคะ
เอาเอาหมูก็ได้
มีขาวหมูน้ำตกน้ำใส
จะน้ำน้ำตกก็ได้ครับ มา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 
อืมเนาะ
เป็นอะไรประธานประธานกล้อง
เดี๋ยวเจ้ายาใช่อีกอยู่
ฮะ
ตำยาใช่อีกอยู่
ชักบ่ล่ะ ชักก้นบ่ล่ะ
ยาว
อืม มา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 เพีย
ต้องชักก้นก่อน
มาเพียง
ที่มันคือว่าจะนอกบ้านนี่สร้างยังไง
อืม
อะไร เอ
วางบ่
อ หนาวพี่น้องไง
เพิ่นให้ให้กินอุ่นๆร้อนๆกินข้าวแล้วก็ซักยาเข้าไปบัดนี้
เย็นมั้ยจ๊ะ อ่า
ตึกยาลงไป
หนาวจ๊ะ
แซ่บเกิน
เมื่อนี่เฮ็ดได้แท้เฮาเมื่อนี่
นอนเสียงหน้าพุ่นแล้ว
นอนอยู่โซฟาไปแล้วแบบ
โซฟาคือเก่า เพิ่นอุ้มลูก
อยู่บ้านคือเก่าเนาะ
แต่ก็ต้องอยากอุ้มเปลี่ยน
ตัวเบี้ยนะ
อ๋อ
แต่แข่งเอาได้เลย
นอนอยู่หน้า
เพิ่นบ่ให้ใกล้ลูกใกล้เต้า
บ่เข้าเออแล้วเข้ามานั่นล่ะ
นอนอยู่
อืม
ตัว เอ้า เมื่อผมเช้าพุ่นแล้ว
เดี๋ยวเช่าของอยู่ป่ะ
อืม
มันจะแน่ๆนะ
เนาะ
ฮะ
อืม
อะไรผม ยันติด
เข้าไปมันก็จะบ่ว่าแน่เนาะ
เก่าจำเก่าแล้ว
กิน เออกินเพออันนี้กินข้าว
โคปะ
ที่ถ้วยเดียวนอนชู
ยังไงนะ
ขาหมูไปเอาไป
มันจะโยกกับติดเมีย
อืม
อยู่บ้านอย่างเดียวเนาะ
อืม
เจ้าว่า เป็นเล็กเจ้าว่า
กันเรื่องเยาวะ
ฉันมีนะว่า
เป็นเล็กหรือเส้นมีเนาะเป็นมี
ถ้ามันมีน้ำซุปบ่ มันมีน้ำซุปเนาะ
ของเราเอ้ย
มาได้พี่น้องเด้อข้าวขาหมู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอากะเหลามาแน่ไปเอาตูนกะเหลาจักถ้วยนะ มาสดลวกปากฮ้อนๆนี่นะ ยังอยู่โคราชอยู่พี่น้องยังมอดใช้อยู่ อืมฮึ
น้อยจังเหรอ
ฮึ เจ้าช่างยังจัง
ไม่ได้เหรอ
มึงบ่ช่างยังเอา เอาใส่จับกล้องให้ค่อยเนี่ยเอา
มากินแบบว่า
อิ่มแล้วบ่
เพราะจะกินพวกไอ้ น้ำจิ้มอย่างนะ
อยากกินลูกชิ้นบ่
อืม
มามาใส่พี่น้องเลย หิวข้าวล่ะกินข้าวกินยาต่ออีก
อ่าจ้ะ
กินได้แล้วเนาะ
คือหิวเข้มเนาะ
เริ่มกินได้
คือเข้ม
เข้มบอก
เข้มครับ
เนี่ย
ดูเป็นน้ำปากก่อน
ข่อยบ่ได้แปลงอย่างเด้
เป็นไง
ธรรมชาติ
เข้ม
ไข่เค็ม
อืมครับ
ไข่เค็ม
น้ำข่อยก็ยังไม่ได้ใส่เพื่อ
ปากมายา
เค็มมาจ้ะ เค็มมา
ไข่เค็ม
ฮะ
เจ้าเจ้าสั่งอะไรกับเรา
โอ้ย
ครับ สั่งตัวนึง
เอาแมวนี่
เขาไว้พี่น้องเด้อ
เรา ที่ทอดลูกเคยมัมมัมอยู่นี่ เบิ่งคลิปนี่พี่น้อง
เมื่อเจ้าเมื่อเจ้าก็ต้องโดดกอดด้วยลูกเจ้า
เนี่ยมันจะได้กอดลูกพี่น้องเลยนะ
เด็กน้อยเฮงเต็ก คุณว่า
อันตราย
อันตรายแท้บ่บุญเลย
หมดแล้ว
ยังเป็นแสงอยู่
เค็มไปจ้อเนาะ
หืม
เค็มไปจ้อเปล่า
เอาอีก เอาคือเป็นอันนี้เนาะ ว่าเป็นน้ำปากข่อยโมเมนต์ติ
บ่ปาดเป็นน้ำปลาบ่ได้เค็มนะ
อืม
แต่ว่า
เอออยากมาเอา
อยาก
กินน้ำกันเอา เอาเอา กินน้ำกันปั่นกันกินเอา
ข้อยสิไปหาซื้อฮอทดอกในเซเว่นกิน
เข้ากันบ่
ซี พี เอ้า
มันเป็นยังไง
หนาว
นักหัวป่ะอยากนอนดิ
อย่างนอนอย่างเดียวเจ็บปกระโตน
อืม แบบเดียวกัน ปวดจนโต
เออชอบไปลุกชอบเลยว่า ว่าไปดงเนาะ
อืม แล้วก็คืนนี่นะ ไปแบบบริถามก็ไม่จากเบ้าอย่างนะ
เอาลองเบิ่งว่าข้อยสิยืนยงคงกระพันบ่
ถ้าเจ้าสั่งเจ้าสั่งว่าก๋วยเตี๋ยวอันน้ำตกอันนี้ มาดู
เอาเราตัวนึงอ่ะ คือสั่งอยู่นะบ่ยินบ่
หมดนะ
บ่
ว่าวินาทีจบนะบึง
ปาดโต
อืม ฉันจะเห็นแล้ว
เอาเรามีกล้วยครับ
อ่า หมูก็ได้ครับ น้ำตกครับผม
ตกจ้ะ เราบ่ยิน
แม่รออยู่
อืมข่อยสั่งเรียบร้อย
เบิ่งเดี๋ยวเราอาการแล้วไปล่างถ้วยเฉยโมเมนต์
บ่แซ่บบ่
เป็นได้บ่ลี
เบิ่งนั่นคือคือสิกินคือสิแซ่บอยู่ กินแล้วแบบ แต่กล้อง
แข็งแห้งเนาะ
ฮะ
แข็งแห้งเนาะ ถ้าว่าตัวรอดนี่ป๊าด
เรายังบ่ทันรู้เนาะ ยังบ่ทัน
แต่ว่าหากติดในติดติดไปแล้วเบิ่งเบิ่งอาการในติดไปแล้ว
ติด อันทางติดน่ะติดแต่ว่า
อืมเพราะว่าขึ้นอยู่กับภูมิต้านทานของไฟของมัน
แม่น
อืม ภูมิต้านทานดีก็ก็รอดนะคือกันกับโควิด
ขึ้น แม่น เพราะว่า มันสิแรงหรือค่อยเท่านั้นข้อยน่ะตอนนี้น่ะ แต่ว่าอาการยังบ่ทันแรงมันยังค่อยอยู่ อ่า
ขอยยันขอยยันไปเที่ยวงานไปชงเมียเจ้าจักนำประตูเนาะ
เออ
คนหลายเลย มั่วชุมกันมะ อืม
ไปหลายหม่องเลยเนาะ
จักไผจักยา ติดเลยไป ว่าอยู่นะมาเนี่ยปวดกระดุงกระโตแม่นนี่ลีพี่น้อง ครับผมไปปรุงก่อนแป๊บนึง มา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 พี่น้องเลย ลุยลุยลุยเอา
โอ้ตอนนี้
สดสดมาบุญนะสดน้ำกันนี่แหละเอา
หมอดเลย
มันห้อนลวกปากพี่น้องเลย อืม
ต้องเป่า เอาทาน
ขาขาเสื้ออีกบาทกัน
สดแบบน้องโอ้ด้วย
แต่เก่าบ่เคยขาสัตว์ขาชิงพี่น้องเลย ขาเสื้อพ่อบัดนะ อืม เป็นน้ำปากเขาอีก
ฮะ แม่นบ่
กินยังก็แปลกๆเบิด
ต้องกินยาลาย
อืม
กินยาลาย
อืม
กินยาลายมัน ชิม
กินเนี่ยไปกินยานอนต่อนอกไป เพื่อไปฮอดมองพักมองเช้าก็ช่วงละ คอยอยู่ว่าใครแล้วครับ
มีแล้วบ่จะ
สัวรอดนะ
กินเหล้าไปเดียวนึง
คืนนี่กับคืนก่อนนะ ไวดิ
เพราะว่ามันได้ฉีดยาได้กินยาอันนั้นเลยเด้ บ่บ่ฟื้นแล้ว
แล้วบวกกับ เลยนอน นอนลึกเลย ตั้งแต่ปกติข่อยบ่เคยนอนขนาดนี้เลยเชื่อ ตั้งแต่แปดโมงบ่เขาเข้ามา
แม่นอนหลายอยู่ว่ะ
แปดโมงครึ่งนอนจนฮอด ตื่นเช้ามา เจ็ดโมงบ่ ส่วนของเมื่อ แต่ก็นอนต่ออีกจนฮอดบริมาเคาะเฮ้ยสิบเอ็ดโมงบ่ อ๋อ จนล้นนะบ่ได้ก็นอน
<laughs> เนาะ มาลังคิดบ่ได้ไปใช่เลย
อืมว่าสิพาเราลองคิดอยู่เนาะ
มาลังคิดมามาลังคิดมาเป็นไข่เนี่ย มาเป็นไข่อย่างเดียวเลยมามามาลังคิดนะ
เรียบร้อย ยังดีแต่ฟืนฟืนในภารกิจสำเร็จก่อนกันเนาะ
อ่า
ไปไปเบิกกุมองคุณว่า
คือให้ไปวัด
ยังไปลงแต่ใส่บาตรน้ำมูแล้วข่อยก็โอ้
เจ็บอ่ะ
ชุดอีดี คืนไป ตาก็อยากรับไปไปวัด เมื่อย มันเจ้าเป็นนั่นนี่นะ
เนาะ
สิล่ะ
เจ็บไปประตูเนาะ
อืม
ฉัน
อืม
อยู่โต
ไข้ขึ้นแห้งมันหนักหนาวอยู่แล้ว
มันปวดมันลอย
ถ้าเบิดหนาวแล้วก็บ่นั่น
ไม่ได้อย่างนอนอย่างเดียว อืม เป็นน้ำมันห้อนใครไง
เขาซื้อผ้าเย็นเซเว่นเด้อ
อืม
ผ้าเย็น มาครบหัวนะ ต้องผ้าเย็นนำ
ว้า ใครแน่ปะเนี่ย รอดตายพี่น้อย กินแล้วไปกินยารัดแล้วดึก ดึกลงดึกลงแล้วช่วง ว่าไปห้องหมอเพิ่นก็เอายานี่ให้กินคือเก่าพี่น้อง ยาเพิ่นว่างให้ยาดีไข้ ยาพาราคือเก่า กินตามอาการเนาะ ไข้ขึ้นแล้วก็กิน เก็บตังค์ด้วยนะครับ
ใจคุณบอก
ครับรวมหมดเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวนะ สอง ไป ไปพี่น้องเลย อ่า กินข้าวกินน้ำแล้วก็เดินทางต่ออีกบ้าน
อยู่โคราชอยู่เนาะ
สามทุ่มละ
อ๋อ
เก้าโมง ยังอยู่โคราชอยู่ อ่ะไปอีกเรื่อยๆ
ด่านพิชีทุ่มติ
ฮะ ผมบุทันเด้อ
พอพื้นมันนั่นแหละ
อ่า
เอาเมื่อครับว่าให้เมื่อวันมุกดาหารอีหลีนี่ก็ สองตีสามพุ่นแล้วบ่ครับ
แม่น
สิเป็นยิงยาวเลย
บ่ทันพี่น้องเนาะ
พุ่นแหละ สามสี่ มา
จ้า
จ้าจ้า
เก็บแล้วครับผม ส่วนมากก็เปิดกลางวันแหละครับตรงนี้
จ้ะ
เปิดกลางวัน
หกโมงเช้าถึงสามทุ่ม
เช้า
หกโมงเช้าถึงสามทุ่ม
จ้ะ ว่าแม่บ้านกลับเขาก็เลยปิดถ้าแม่บ้านไม่กลับเขาก็ไม่ปิด
<laughs> ครับผม อืม ป้าครับ ป้า ผมอันนี้ผมผม
ให้ อันนี้ด้วย
อ่าผมให้
ว่าว่าจะให้ ไปซื้อน้ำกิน
ครับผมเลี้ยงข้าว อืม ไปไปยัง
เซเว่นบ่
ต่อห้ามันนี่ไปเซเว่นพอแล้วเลาะเบิ่ง นี่
อยู่ซื้อไข่เย็น
ไปบอก ป้าป้า
เนี่ยใดที่มันอันนั่นกินแล้วสวงวะสวงวะฮะ ไปพี่น้องเลย อ่า ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ย่างเลาะถ่ายเด้อกูจะเอารถไปจอดพู้นเด้อ มาพี่น้องไอ้เข้าเซเว่น <coughs>
เส้นหมู
โอ้ย สิ้น อืม เอาเอาไปเย็นนี่เอา เอา
หมดแล้วพอแล้ว เจอได้แล้ว
อืมนี่นะอืม เป็นอะไรประธาน กินยาเด้อกินได้กินยาได้ยาวได้ได้บัด ยิงยาวดึงดาวได้ได้บัดนี่ ได้สอได้คอย ถ้าคอยได้ฟื้นได้คอยเหยียบเต็มที่
เฮ้ยกาแฟเอา
ก็เห็นว่าเหยียบก็ยัดกันเลย เนาะโทษเลย
เฮ้ยกินแล้วตามันช่วงละช่วงละ
เอามาไข่บำรุงเลย
เอาว่าใคร
บำรุงได้ไข่เลย อ๋อ จ้าสะ
อ่า
เอาเอาเอา
ใจเย็นนะ
อืม
โอเค
เอากินนม พี่น้องเลยมามากิน ไปพี่น้องเลยพอเตียงก็ขอจบคลิปก่อนบัดนี้เนาะ อยู่เซเว่นอันน่ะปั๊มปตทอยู่โคราชพี่น้องเลยแต่บ่ฮู้ว่าอยู่ส่วนใดของโคราชเนาะ ก็พัก พักรถพักคน อ่าเติมพลังกันนิดนึงแล้วก็เดินทางต่ออีกพี่น้องเอ้ยจักสิไปพักอยู่ไส เมื่อยอยู่ไสก็พักอยู่หั่นเนาะพี่น้องเนาะแต่จุดเป้าหมายเขาก็คือ อ่ามุกดาหารพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าสิฮอดไสเนาะพี่น้องเนาะเมื่อยบ่ไหวหม้องใดก็พักอยู่หม้องนั้นพี่น้องเอ้ย เอาจังใดก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบัดสุขุทุกคนเด้อ เอฟ ซี ที่ฮักแพงคอยเป็นห่วงเป็นใยพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ แล้วก็ติดตามทั้งอาการของเรื่องทีมงานเฮาโดยตลอดมาเนาะ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆขอให้พ่อแม่พี่น้อง จงอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงบุญค้ำน้ำสู้บุญค้ำน้ำส่งเนาะ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ทางทีมงานเฮาก็ผู้ไข้ผู้นักพี่น้องเอ้ยตอนนี้มันยังเบาลี่ก็บ่ประธานป้องเฮานักแน่ พอเตียงไข้นี่แล้วแล้วก็บ่บุญก็ยังธรรมดาพี่น้องเอ้ยน้องโมก็ยังโอเคเนาะ ตอนนี้นะสองคนนี่นักพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ฟังเบิ่ง อ่ากินยาก๊อกไปแต่ฮอดมุกดาหารยังบ่ไข้มันซักเอาบัดนี้พี่น้องเอ้ย จังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเตียงขอตัวลาจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยขอบคุญขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุทุกคนที่เป็นห่วงเป็นใยเด้อพี่น้องเอ้ยตั้งทีมงานเฮาก็ พยายามสิหลีกเลี่ยงเนาะบ่แวะไซพี่น้องเอ้ยอ่า เอฟ ซี ที่ อยากมาหาเนาะทางอันน่ะบ่เตียงในทีมงานก็แม่นแม่นบ่บ่บ่รับไปเด้อพี่น้องเอ้ยบ่แม่นหยังยัน พ่อแม่พี่น้องเนาะติดไข่น้ำทั้งบ่เตียงพี่น้องเอ้ยถือว่า เฮามีแต่มุ่งหน้าเดินทางกลับอย่างเดียวเครื่องของในขอนแก่นก็บ่ได้ไปเอาพี่น้องเอ้ย โทรบอกทางแม่ป้าเพิ่นแล้วก็คือสิกลับไปลาวก่อนเดี๋ยวอ่าหายไข้หายหยังกันกลับมาเอาใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
กินบ่เนี่ย
อ่ะบ่เตียงก็สิยิงยาวเลยบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเจอกันอยู่มุกดาหารพี่น้องเอ้ยบัดนี้เดี๋ยวฮอดใส่กระทั่งบ่เตียงที่อัปเดตให้เบิ่งเป็นระยะเป็นระยะพี่น้องเอ้ย เอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเนาะบ่จะคุยทุกคนเด
สบายดีพี่น้องเอ้ย้
อพี่น้องเอ้ยโดยโดยโดย
กินแหนมบ่
ทานป้องอืม